เข้าสู่ช่วง เอ็ม เอฟ ซี Money Guru แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงที่สถานการณ์ทั่วโลกค่อนข้างที่จะปั่นป่วนผันผวนเพราะว่าเหตุการณ์ในลิเบียและก็ท่านกัดดาฟีเนี่ยนะคะ เรามาดูสิคะว่าการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยควรจะเป็นยังไง พบกับดรสุภกรสุนทรกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
เห็นอาจารย์บอกว่าช่วงนี้ควรจะลงทุนใน Target Fund เป็นเพราะอะไรคะ
อ๋อจริงๆแล้วต้องเล่าอย่างนี้นะครับว่าสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะคือ ในเรื่องของตัว การประท้วงอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่านะครับ มันคงไม่จบโดยเร็วนะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยดูฟังดูเหมือนจะเป็นข่าวลบนะฮะเพราะว่ามันก็คงจะย้ายจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งแต่ประเทศลิเบียเนี่ยจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึงทำให้ราคาน้ำมันนะครับค่อนข้างสูงขึ้นผลกระทบของมันก็คงจะต่อเนื่องไปยังกลุ่มประเทศอื่นๆแต่ว่ายังไม่มีความเชื่อนะครับว่าหลังจากที่ได้บทเรียนแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะมีการเตรียมการกันระดับหนึ่งนะครับข้อที่ผ่านมาคือว่าในแง่ของการลงทุนใครลงทุนในน้ำมันไว้ก็คงจะรวยพอสมควรนะครับเพราะน้ำมันพุ่งขึ้นสูงค่อนข้างมากรวมถึงทองคำด้วยแล้วตัวอื่นล่ะนะครับเราก็มาถามดูว่าเอ๊ะตลาด
ค่ะ อืมค่ะ
ยู เอส เป็นอย่างไรตลาดประเทศไทยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่ปรับตัวลดลงดูนะครับดูเหมือนมันตรงข้ามกัน
ค่ะ
เหตุผลหนึ่งคือว่ามันมีในเรื่องของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นความเสี่ยงเกิดขึ้นทำให้คนกลัวคนกลัวทำให้หุ้นตกแต่ว่าพอหลังจากที่หายกลัวแล้วนะครับหุ้นก็จะกลับมาขึ้นนะครับนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่เราบอกว่าช่วงบางช่วงเนี่ยนะครับดูเหมือนไม่น่าจะลงทุนแต่ก็เป็นทำไมตลาดหุ้นถึงขึ้นนะครับก็เพราะว่าตลาดหุ้นเป็นในเรื่องของการ
ค่ะ อืม
expectation คือการคาดการณ์ในอนาคตไปแล้วนะครับแต่ว่าในความแง่ของความเสี่ยงความผันผวนยังมีอยู่
ค่ะ อ
มันอาจจะขึ้นไปืพักหนึ่งแล้วก็ถูกเทขายทำกำไรออกมาอันนี้เป็นไปได้ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเรามองว่าสถานการณ์ใหญ่เนี่ยเรายังเชื่อว่ามันยังคงขึ้นต่อเนื่องอยู่งั้นกลับมาต่อคำถามตรงนี้ครับว่าทำไมถึงต้อง
ม ค่ะ
target fund นะครับ Target Fund เนี่ยมันคือการลงทุนกองทุนที่นะครับมีการกำหนดเป้าหมายการลงทุนไว้ชัดเจนว่าจะลงทุนในอะไรเพื่อให้ได้ผลตอบแทนเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้เรียกว่า
ค่ะ
Target Fund Target Fund มักจะออกในช่วงที่นะครับสถานการณ์เนี่ยนะครับมีหรือตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลงในระดับหนึ่งแล้วออกกองทุนนี้ขึ้นมาดักนะครับ
อืม ค่ะ
ข้อดีคือยังไงท่านนักลงทุนบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะฉันทำเองก็ได้นี่แต่จังหวะที่มันดีก็คือว่าบางครั้งเนี่ยต่ำแต่อย่างที่ผมเรียนว่ามันยังมีความเสี่ยงของการปรับตัวขึ้นแล้วลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เวลานะครับในการนั่งมองดูตลาดในการทำในการลงทุนในการวัดการลงทุนเนี่ยจะต้องใช้นะครับระยะเวลาใช้ใช้จังหวะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีผู้จัดการกองทุนในการนั่งหาจังหวะนะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์การลงทุนอะไรต่างๆให้น่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมในช่วงนี้ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วช่วงนี้ เอ็ม เอฟ ซี ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยใช่ไหมคะที่กำลังจะออกขาย
ครับ คือจริงๆแล้ว เอ็ม เอฟ ซี เองเนี่ยนะครับเราจะจับจังหวะในเรื่องของตัวบางช่วงนะครับอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยค่อนข้างดีแต่ปีก่อนนู้นเนี่ยตลาดทองคำตลาดน้ำมันค่อนข้างดีตลาดต่างประเทศดีจังหวะไหนที่สินทรัพย์ตัวไหนดีเราก็จะออก
ค่ะ
Target Fund
อืม
อย่างช่วงนี้เนี่ยนะครับเรามองเห็นว่า ตลาด emerging เนี่ยปรับตัวลดลงไประดับหนึ่งแล้วนะครับเมื่อเทียบกับตลาดอย่าง
อ๋อค่ะ
ยู เอส หรือตลาดยุโรปที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับเราเห็นว่านะครับในแง่ของ fundamental ในแง่ valuation น่าเข้าไปลงทุนในช่วงนี้ แต่ว่ามีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงชวนนักลงทุนเนี่ยเอ๊ะงั้นตั้ง target fund นะครับตั้งเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนใน emerging market นะครับซึ่ง emerging market เราจะลงทุนในทั้งเอเชีย
อืม
บราซิลนะครับกลุ่มแม้กระทั่งรวมถึงกลุ่ม Middle East ที่มีปัญหาอยู่ก็ได้นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับจังหวะว่าจังหวะนี้เราเห็นว่าตรงนี้ปรับตัวลงไปต่ำสุดแล้ว
อื ม
น่าจะมีการลงเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะมีผู้จัดการกองทุนเนี่ยนะครับคอยดูจังหวะการลงทุนให้ครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับกองนี้ชื่อว่า iEmerging
i Emerging สิบ นะครับซีรีส์สองนะครับซีรีส์สองแปลว่ามันเคยเปิดซีรีส์หนึ่งมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว
สิบ ค่ะ อ๋อ เห็นว่าประสบความสำเร็จมากด้วยค่ะ
ครับเราก็ปิดมันได้ภายในไม่กี่เดือนนะครับแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งเพราะว่าตลาดหุ้นของ
ค่ะ อืม
Emerging มันพุ่งต่อขึ้นไปอีกแล้วเราคิดว่ามันน่าจะมีโอกาส
ค่ะ
drop ลงไปแล้วก็ไม่ได้ออกกองทุน จนเห็นว่านะครับจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมนะครับก็เลยออกเป็นซีรีส์สองออกมาครับ
อืม ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถจองซื้อได้
ครับเราจะเปิด ไอ พี โอ นะครับในช่วงวันที่ สิบแปด ถึงนะครับ ยี่สิบแปด มีนาคมครับ
ค่ะและสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะดรสุภกรนะคะมีบัตรรับประทานอาหารจากห้องอาหารลีคิทเช่นมูลค่าถึง สองพัน บาทค่ะมาแจกสำหรับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามนี้ถูกค่ะ
คำถามนะครับก็คือว่าลักษณะของกองทุนที่เรียกว่า Target Fund มีลักษณะเด่นอย่างไรคำตอบที่หนึ่งนะครับคือเป็นการเกาะดัชนีนะครับคำตอบที่สองนะครับเป็นกองทุนที่มีการกำหนดเป้าหมายของผลตอบแทนไว้ชัดเจนครับ
ค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องค่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม หก หก เจ็ด เจ็ด ค่ะท่านแรกที่ส่งเข้ามาและตอบได้ถูกต้องจะได้รับบัตรรับประทานอาหารจากห้องอาหารลีคิทเช่นมูลค่า สองพัน บาทค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณอาจารย์สุภกรมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พลังแห่งความทุ่มเท สาดส่องประกายสดใส พลังแห่งความมุ่งมั่น งอกงามให้ได้เก็บเกี่ยว พลังแห่งการรอคอย ท้าทายให้เสาะแสวงหา พลังแห่งความเชื่อมั่น เป็นจุดเริ่มต้นของก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพื่อคนไทย ความภาคภูมิใจของปตท.สผ.
ตู้นี้น่ากดเพราะอะไรครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบ คนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละ มองหาแต่ตู้ เอส ซี บี ก็พอค่ะ
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาดใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่